เอาครับ ตอนนี้พามาเบิ่ง อันลำมันพันเจ็ดมังกรนะครับเด้อ สูงยาวครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับ สูงยาวอาลาดเลย นะครับ ผู้ใดสนใจ อยากได้ ลำมันนะครับ สูงยาว นี่ขายไร่ละ สองพันห้าถึงไร่ละสามพันได้ครับเด้อ ดูเอาเด้อครับเด้อลำมันพันเจ็ดมังกรครับ เบิ่งครับ สูงยาวใหญ่ คุณนะครับ แปลนดีครับ บ่มีหญ้าครับ อ่า โอ้ เบิ่งมันแตกเขิบครับ โอ้ยแตกเขิบดีครับ สิโคตรให้เบิ่งก็บ่ได้โคตรครับ อันนี้ก็มันแปดเดือนคือกันครับเนี่ย แตกเขิบใหญ่ โอ้โคตรบ่ได้ครับบ่มีมีด โอ้ยขอครับเบิ่ง แตกเขิบดีจังเลย นะครับเบิ่ง หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ เบิ่งครับ นะครับแปลนดีครับแปลนดี เลิศเลยครับ อืม เบิ่งได้ครับว่า ใบเริ่มโล้นแน่แล้วครับใบอ่ะ เอ้ย ครับเบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับเบิ่ง หลายครับ จงไว้จงไว้สามสิบไร่ครับเนี่ยพันเจ็ดมังกรหมดเลยครับเนี่ย พันเจ็ดมังกร ไปครับค่ำแล้วกลับบ้านก่อนนะครับเด้อ พามาดู ลำมันพันเจ็ดมังกร ใหญ่ครับครับ เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแน่